การแก้ไขของสคบเนี่ยที่รับเรื่องมาเนี่ยเราก็ได้ เป็นตัวแทนในการเจรจาไกล่เกลี่ย ให้กับผู้เสียหายนะฮะ ร้องเรียนมา15รายได้รับแล้วยุติเรื่องไปแล้วเนี่ย13ราย เหลืออีก2รายที่อยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่ นะครับแต่ว่าล็อตใหม่เนี่ยนะฮะที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวสคบจะ
เปิด
รับเรื่องเข้าไปตรวจสอบการประกอบธุรกิจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสคบได้อนุญาตให้บริษัทเนี่ยนะฮะเรื่องการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงไปปี 62 นะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ย บริษัทได้ยื่นขอจดทะเบียนขายตรง ในปี 65 นะครับ ปรากฏว่าการที่เขายื่นมาในปี 65 เขาบอกว่าเขาขายเป็นลักษณะขายปลีกขายส่ง
ค่ะ
กำไรที่ได้
เป็น dealer
มาจาก ใช่ครับมาจาก ส่วนต่างของสินค้าซื้อมากได้ราคาลดมาก
การสต็อกสินค้าส่วนต่างสินค้า ค่ะ
ซื้อน้อยได้ราคาลดน้อยนะครับตอนนั้นนายทะเบียนก็เลยมีคำสั่งไม่รับจดทะเบียนขายตรง แต่อย่างไรก็ตามนะฮะปัจจุบันเนี่ยความเสียหายของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะ ได้มีค่อนข้างมากนะฮะลักษณะการประกอบธุรกิจของบริษัทในภายหลังที่ขอยื่นจดทะเบียนอาจจะมีความแตกต่างกันนะฮะเป็นการ เข้าระบบ ขายตรงหรือไม่นะฮะมีการชักชวนไปให้ร่วมลงทุนเป็นลักษณะเครือข่าย มีการแบ่งผลกำไร ส่งต่อขึ้นมาย้อนกลับขึ้นมาในส่วนของแม่ข่ายเป็นลำดับชั้นหรือไม่ตรงนี้เราจะลงเข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าสคบดำเนินการแล้วเนี่ยจะผิดพรบขายตรงตลาดแบบตรงเนี่ย เรายัง จะประสานงานกับทางตำรวจ DSI ในการตรวจสอบเรื่องการลักษณะการฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับก็ขอให้ประชาชนมั่นใจนะครับว่าสคบดูแลนะฮะแล้วก็จะดำเนินการแบบเคร่งครัดครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวออกมาว่าแบบพอมีผู้ร้องเรียนนะคะผู้เสียหายมาร้องเรียนสคบบอกว่าคุณไปลงทุนกับเขาเองเอาผิดอะไรไม่ได้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับข้อเท็จจริงปรากฏลักษณะอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าพรบคุ้มครองผู้บริโภคหรือพรบขายตรงนี่ฮะจะกำหนดไว้ให้สคบมาดูแลคุ้มครองผู้บริโภคเป็นหลักนะฮะ การเข้าองค์ประกอบของบริษัทเนี่ย จะมีแบ่งลูกค้า2ส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งคือขายให้ผู้บริโภคโดยตรง นะฮะอีกส่วนหนึ่งขายในลักษณะตัวแทน และในลักษณะตัวแทนเนี่ยก็จะมีการ แบ่งปันผลประโยชน์กันนะฮะในลักษณะขายตรงเนี่ยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราต้องเข้าไปดูนะฮะว่าการ ข้อตกลงสัญญาในการจ่ายผลตอบแทนเป็นไปตามสัญญานั้นหรือไม่ แล้วก็กลุ่มผู้เสียหายตอนนี้คือกลุ่มผู้ร่วมลงทุนในธุรกิจตรงนี้นะครับก็เลยเป็น อำนาจที่นอกเหนือที่สคบเข้าไปดูแลแต่เราก็ยังช่วยเจรจาให้อยู่ครับ
เรียกว่าความผิดต้องไปดูก่อนว่าผิดยังไงอะไรยังไงถูกไหมแล้วตอนนี้หลัง
ครับ
คาดว่าหลังจากนี้จะมีผู้เสียหายเข้ามาเพิ่มเติมแบบเป็นหลักแบบหมื่นหลักแสนหลักอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่า
เปิดได้ไหม
ได้
มันกระจายทั่วประเทศเลยอะค่ะเราสคบจะบริหารจัดการยังไงเพราะผู้บริหารแบบเยอะมากผู้เสียหายเยอะมาก
ครับผม ใช่ครับเรา ได้เปิดศูนย์นะฮะเป็นศูนย์ครับในการรับเรื่องอยู่ตรงนี้นะฮะเยียวยาแก้ไขปัญหาให้กับผู้เสียหายตรงนี้นะฮะ
ที่นี่ เปิดศูนย์ที่นี่
ถ้าเกิดมีการร้องเรียนมาเนี่ยเราจะมาตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ
ข้อประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับใด เราจะร่วมมือกับองค์กรนั้นในการดำเนินการให้เด็ดขาดครับ
แต่ลักษณะจะเป็นการไกล่เกลี่ยคืนเงินก็จบอย่างนี้เหมือน15เคสแรกป่ะคะ
ตอนที่ผ่านมาเนี่ย มีคนร้องเรียนมาลักษณะนี้เหมือนกันนะฮะแล้วเราก็มีการไกล่เกลี่ยในการคืนเงิน อีกส่วนหนึ่งเราก็แจ้งไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะว่าการดำเนินการของบริษัทเนี่ย อาจเข้าลักษณะการ ฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ เช่นส่งไปที่ตำรวจนะฮะ ในช่วงปี 65 ช่วงนั้นนะฮะก็มีไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ก็จะไปสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเราได้แจ้งเรื่องให้เขาช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะฮะ
ทีนี้ถ้าเท่ากับว่าวันนี้คือฝากอยากว่าสคบสามารถเปิดรับพื้นที่ให้กับทางผู้เสียหายเข้ามาร้องด้วยตัวเองหลังจากนี้ในเบื้องต้นตรงนี้
ครับ
สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับ
แล้วสคบที่มีอยู่ทั่วประเทศสามารถที่จะรองรับทางผู้เสียหายทั่วประเทศได้ไหมคะที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆ
ได้ครับก็ ขอ ประชาสัมพันธ์นะครับว่าผู้เสียหายที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปยื่นเรื่องร้องทุกข์ได้นะครับที่ศูนย์ดำรงธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามจังหวัดต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมีการส่งเรื่องประสานงานมาที่ส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ดีค่ะ
ครับ
ก็
ท่านผอ.คะอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้พฤติการมันเหมือนจะมีเสียงเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะ ที่จะอยู่ในส่วนของธุรกิจการเงินนอกระบบ DSI ค่ะมีความเป็นไปได้ไหมคะ หลังจากที่เราศึกษาแผนธุรกิจพวกเขามาตั้งแต่ปี 65 ค่ะ
ครับ แชร์ลูกโซ่เนี่ยก็ต้องดูลักษณะการประกอบธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการชักชวนให้ลงทุน เป็น network อย่างนี้นะฮะชักชวนแต่ว่ามันไม่มีสินค้า นะฮะมาลงทุนแล้วก็ ไปชักชวนลงทุนแล้วก็ได้กำไร ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นลักษณะของการขายตรงเนี่ย อาจจะเน้นย้ำผู้บริโภคนะฮะถ้าเกิดเป็นลักษณะการขายตรงเนี่ยคือคุณต้องขายอ่ะ นะฮะคุณจะอยู่ในลำดับชั้นอะไรคือคุณต้องมีการขายไม่ใช่ว่าแค่ลงทุนแล้วนั่งรอ
ค่ะ
เงินปันผลอย่างเงี้ยอันนั้นคืออาจจะเข้าสู่แชร์ลูกโซ่นะฮะแต่ถ้ามีสินค้าในการขายจริงอย่างเงี้ยก็ลองมาพิจารณาดูว่าเข้าขายตรงหรือไม่ครับ
ท่านผอครับ อันนี้ขอสอบถามนิดนึงด้วยความที่สคบเนี่ยมีการมอบโล่ให้เขา แสดงว่าก่อนที่จะมีการมอบโล่เนี่ยก็เคยมีผู้เสียหายมาแล้วทำไมทางสคบถึงมีการประเมินแล้วก็ให้โล่รางวัลกับเขาไปด้วย
การมอบโล่รางวัลในวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยนะฮะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราจะ ส่งเสริมสนับสนุนในการผู้ทำคุณประโยชน์นะฮะ ของบริษัทเนี้ยนะฮะเขาก็มีการ ในช่วงโควิดพอดี
ค่ะ
ก็มีคณะกรรมาธิการนะฮะของสภาผู้แทนราษฎรท่านก็ลงพื้นที่ ที่โคราช
ค่ะ
นะครับในช่วงนั้นก็มีบริษัทเนี้ยเข้ามาในการสนับสนุนแมส พวกแอลกอฮอล์นะฮะในปริมาณสูงนะฮะให้กับผู้ประชาชนผู้เข้ามา รับการ รับความรู้นะฮะในการคุ้มครองผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปผู้สูงอายุต่างๆนะฮะอันนี้ก็จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมนั้นร่วมกันแล้วก็ประกอบกับ ในช่วงนั้นยังไม่มีเรื่องร้องทุกข์ ในของบริษัทนี้เลย นะครับ ก็ผ่านเกณฑ์ในการพิจารณานะครับซึ่งจะมีคณะทำงานในการมากลั่นกรองผู้ที่สมควรที่จะได้รับโล่ตรงนี้ไว้นะครับก็บริษัทนี้ก็ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับมอบโล่ในปี 64 แต่เนื่องจาก มีสถานการณ์โควิด สคบก็เลยไม่ได้จัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคในปีนั้น พอปี 465 ก็เลยยกมาจัดในปี 65 นะครับอาจจะมีความคาดเกี่ยวไอ้เรื่องร้องเรียนที่แจ้งไปนะครับณช่วงนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะฮะถ้าปรากฏข้อเท็จจริงว่าบริษัทเนี่ย มีการกระทำอะไรที่เสื่อมเสีย ต่อตาสัญลักษณ์นั้นนะครับสคบก็จะพิจารณาปลด นะครับตาสัญลักษณ์นั้นของบริษัทนั้นต่อ ครับ
เราจะมีการเรียกคืนรางวัลภายในกี่วันนะครับ
รอผลการพิจารณานะครับแล้วเราก็มีขั้นตอนส่งเข้า คณะกรรมการชุดนี้นะฮะในการพิจารณาจะปลดนะครับครับ
ถ้าสมมติว่าพิสูจน์ว่ามันมีความผิดจริงแล้วค่ะ พวกดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่มีส่วนในการเผยแพร่ความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทเนี่ยค่ะเขาจะได้รับผลกระทบอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ในส่วนของธุรกิจขายตรงนะครับ จะมีความผิดเฉพาะ กรรมการ นะครับกรรมการกับนิติบุคคล เท่านั้นนะครับแต่ในส่วนของ อินฟลูเอนเซอร์ที่กระทำการชักชวนให้มาลงทุนเนี่ยก็ต้องไปดูตาม กฎหมายข้างเคียงเช่นพรก. กู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนลองดูในส่วนนั้นนะฮะเพราะว่าเป็นการโฆษณาชักชวนให้ไปลงทุน นะครับถ้าเกิดเป็นลักษณะว่าการโฆษณาเพื่อ อวดอ้างสรรพคุณคุณภาพคุณประโยชน์ของสินค้า ตรงนี้พรบคุ้มครองผู้บริโภคจะเข้าไปดูแลถ้ามีปัญหาเรื่องสินค้ามันไม่เป็น ไม่ตรงปกเกินความจริง หรือชำรุดบกพร่องเนี่ย เราจะเข้าไปดูในตัวสินค้าของคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ท่านคะแต่ที่ผ่านมาดาราเหล่านี้เขาก็ขึ้นเวทีสัมมนามีการพูดโฆษณาเชิญชวนพูดถึงผลตอบแทนตัวสินค้าจำนวนที่ขายได้ด้วยมันจะไม่เป็นการเชิญชวนชัดเจนแล้วเหรอคะว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหาร
ครับก็ผมก็คาดว่าน่าจะเข้าองค์ประกอบนะครับในการชักชวนนะก็ต้องดู เรื่องเจตนาเขาด้วยเขาเจตนาจะ ชักชวนโดยปกปิดข้อเท็จจริงในเรื่อง กำไรหรือผลประโยชน์ตรงนั้นหรือไม่นะฮะตรงนั้นก็อาจจะเข้า เป็นกฎหมายอาญาไปเลย นะครับ เป็นการฉ้อโกงประชาชนตรงนั้นต้องไปพิจารณาองค์ประกอบตรงนั้นครับ
แสดงว่าดาราที่มีการรับตำแหน่งคณะกรรมการอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายในความผิดใช่ไหมคะถ้าตัวบริษัทผิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั้นเป็นอีกกฎหมายฉบับที่ไม่ใช่พรบขายตรงแต่เป็นกฎหมายเทียบเคียงที่ท่านได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้เพื่อได้เพิ่มเติมให้เห็นภาพชัดว่าการทำหนึ่งธุรกิจอ่ะมันมีหลายกฎหมายหลายบทนะคะในเรื่องของการประกอบการนะคะวันนี้ที่เนี่ยเขาดูแลเรื่องของใบอนุญาตการประกอบธุรกิจก็มีองค์ประกอบคือบริษัทสินค้าแผนการจ่ายนะคะมันจะผิดก็คือผิดแผนไหมผิดแผนก็คือมีการปรับนะคะปรับนิติบุคคลนับหนึ่งกรรมการมีอีกคนก็นับอีกหนึ่งก็มีกรรมการ3คนนิติบุคคลนับหนึ่งเป็น4ก็สมมติว่ากรรมละ300,000 3 4 12ก็คือปรับ1,200,000ก็คือโทษสูงสุดในเรื่องของการปรับซึ่งมันเป็นเรื่องของแพ่งมันก็ดูไม่ได้รุนแรงอะไรเพราะกฎหมายมันมีแค่นั้นจริงๆนะคะแต่ในส่วนเนี้ยที่เป็นประเด็นตอนนี้คือเป็นเรื่องของทางกลุ่มที่มีแสงก็คือมีเป็นกลุ่มดาราที่มีความน่าเชื่อถือทั้งอินฟลูเอนเซอร์ด้วยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้การตัดสินใจของประชาชนนะคะมาร่วมธุรกิจตรงนี้ซึ่งเป็นประเด็นหลักมากๆเลยของปัญหาในวันนี้ที่หลายคนโฟกัสมาณตรงนี้ก็ตอบช่วยตอบแทนท่านในส่วนนี้ว่าที่เนี่ยสคบมันกฎหมายมันแค่นี้จริงๆนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยทำได้แค่นี้จริงๆเพราะพี่อะไฟมา19 ปีแล้วค่ะรบกันมา19 ปีแล้วว่ามันทำเกินกว่ากฎหมายมันก็ไม่ได้มันเลยต้องไปใช้กฎหมายฉบับอื่นคือจะเห็นว่าทุกครั้งสคบจะส่งคุณเกียรโนคะ คดีนี้ส่งไปDSIนะคะส่งไปปสนะคะเตะไปปคบนะคะคือเราโดนเตะไปทุกที่อะค่ะแต่ทำไมเราต้องมาที่นี่เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการประกอบธุรกิจซึ่งมันเป็นกฎหมายที่แห้งเหี่ยวมากเลยค่ะ
ท่านผอ.มีแนวโน้มจะเชิญดาราที่เป็นบอสทั้งสามท่านมาให้ข้อมูลกับสคบเพื่อเป็นประโยชน์ในการทำงาน
ครับ ลำดับแรกนะเราก็เตรียมแผนที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบการประกอบธุรกิจที่บริษัทแล้วนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเชิญพวกบอสดาราต่างๆเนี่ยเข้ามาให้ข้อเท็จจริงนะฮะรวมทั้งผู้เสียหายนะฮะเข้ามาให้ข้อเท็จจริงด้วยว่าลักษณะการประกอบธุรกิจของ บริษัทเนี่ยนะฮะผิดกฎหมายด้านใดนะครับ
ภายในสัปดาห์นี้ไหมคะในการเรียกผู้เสียหายแล้วก็ตัวบอสต่างๆเนี่ยค่ะ
จะลงพื้นที่ภายในสัปดาห์นี้แหละครับนะครับแล้วก็ในส่วนของเรียกเนี่ยอีกชั้นหนึ่งน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมอบให้ทางท่านผอ.
ครับ ครับ
ขอคืนลูกด้วยค่ะ ขอคืนลูกด้วย
เอาไม้ออกเลย
อะไรคุณกฤษอนงค์มีเซอร์ไพรส์อะไร
มีลูกมาคืน